กระแทกทุบมาเลยดิ
ยกไข่ไปไว้นะ
กูยังไม่ได้แดก ใส่เยอะไปเหรอ ก็มึงชอบกินเค็มไหมเหรอ
สวัสดีครับผมลูกอีสานหลานยาโมตู่ชัตเตอร์ Channel ครับผม วันนี้ก็มานี่แหละครับ บุฟเฟ่ปาโก้โอ้โหกุ้งไข่ตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย แน่นอนครับ นะครับ <coughs> วันนี้เขาพามากิน จ้ะ นี่ ครับ
หอยแครงยักษ์
มีหอยแครงยักษ์หอยคลางไม่ใช่หอยแครงนะครับนี่คลางฮือๆนี่กับปูนะครับ <coughs> หัวละ299 บาทครับผม
Okay.
ปูตัวใหญ่ๆเลยครับ
อิ่มไม่อั้น
อิ่มไม่อั้นในราคา299 บาท วันนี้ก็ยังไม่ค่ำครับยังไม่นั่นเท่าไหร่ คนก็ทยอยมากันอยู่ครับผม ตามโต๊ะกันต่างๆครับ ได้อยู่
ตัวเล็กๆใช่ไหม ตัวใหญ่ไม่กินใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรมั่ง สำหรับ อาหารบุฟเฟ่ต์นะครับมันมีอะไรมั่ง ในราคา299 บาทนะครับผม ก็เริ่มที่ นี่ครับกุ้งสดๆ แล้วก็ปูครับ อันนี้เป็นปูม่าครับ ปูม่า รุ่นลูกครับ อันนี้เป็นปลาหมึก
โอ้ยอยากได้แต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาหมึก อันนี้เป็นหอยหวาน อันนี้หอยคลางครับไม่ใช่หอยแครงนะครับอันนี้หอยคลาง อันนี้หอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์ครับหอยเชลล์ แล้วก็กุ้งครับ คนก็ พอสมควรครับวันนี้วันธรรมดา ไม่ใช่วันหยุดครับ ก็พอมีคนอยู่ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมลูกอีสานร้านยาโมตู่ชัตเตอร์ Channel นะครับผมเป็นกำลังใจกันนะครับผม อันนี้เป็นซุ้ม แอลกอฮอล์ครับ <laughs> โอ้ครับผม อันนี้เป็นเครื่องดื่มครับ หยิบเอาได้ตามใจชอบ มีเป๊ปซี่มีน้ำเปล่า อันนี้เป็นหอยเชลล์ราด ยังก็ไม่รู้ <laughs> ราด อันนี้เหรอ สงสัยจะเป็นชีส ครับ เยี่ยมๆแล้วครับ อันนี้เป็นเป็ด อันนี้เป็ดย่างครับผมเป็ดย่างโอ้โหนี่เจ้าแม่นาคีกับเจ้าพ่อนาคา มาเอาเป็ดย่างครับผม เป็ดย่างครับตัวแดงๆครับไซส์ใหญ่ๆ ราดน้ำจิ้ม แล้วก็บะหมี่
จริงๆแกต้องบะหมี่ลงก่อนแล้วก็น้ำราด
แล้วก็ ขิงดอง
ไม่เอาไม่เอาขิง
ก่อย มีหยกมีหยกครับ
มีหยกมีหยก เขาบอกว่าให้เอาไปแต่พอกินนะครับผมไม่อิ่มมาตักใหม่ห้ามเหลือเหลือปั๊บว่ะ ครับ ผมไม่ค่อยกล้าตักเลยครับผมย่าน <laughs> อาศัยกินก็เข้าเอาแต่ไปดูครับมีต่อไปครับแผงยาวๆเลยครับเนี่ย
ขอแซลมอนนี้จานครับ
ปลาแซลมอนเนาะปลาแซลมอนก็มีเนาะอันนี้เป็นปูครับนี่เป็นปูสดๆครับแต่ว่าเขาจะราด
นี่
น้ำจิ้มให้ราดเป็นปูราด อันนี้เป็นหอยแมลงภู่สดๆครับราดน้ำจิ้ม เขาเรียกอะไรหอยนางรมทรงเครื่อง ไม่ใช่หอยแมลงภู่พูดผิดไปขออภัย <laughs> หอยนางรมทรงเครื่อง ครับไปต่อครับไปต่อ
รอคิวรอคิวครับรอคิวย่างครับคิวเยอะ
อ๋ อย่างไม่ทันเนี่ย
ย่างไม่ทันย่าง
โอ้แบบพนักงานมือเป็นระวิงเลยครับตอนนี้ กำลังย่างอยู่ครับ ก็มี
ไม่ทัน แซลมอน
ปลาแซลมอนอันนี้ปลาแซลมอนครับ
เป็นไฟ
กินกับเฟรนช์ฟราย
นักเก็ตนักเก็ต
นักเก็ตไก่ นี่ปลาแซลมอนครับมันก็ไม่สดหรอกครับอันนี้เขามักเครื่องไว้แล้วครับมักพริกไทยไว้แล้วครับ เขาไว้กินซุกครับ ทานเหลือปรับชิ้นละ100 บาทเด้อครับเด้อ แต่มันคงไม่เหลือแล้วครับปลามัน <laughs> อันนี้เป็นผักครับผัก โซนผักครับ ผักต่างๆ
เจอเราวัวเนื้อวัว
เนื้อวัว อันนี้เป็นผลไม้มีทั้งดองมีทั้งสด ชิมได้เลย แล้วก็มีขนม ของหวาน ของหวานต่างๆ ของกินกระจอกกระแจกเนี่ยล้างปากก่อนอิ่มแล้วครับก่อนเลิก แล้วก็มีน้ำของหวานครับเป็น น้ำแข็งใสทรงเครื่อง อันนี้เป็นยำ นี่ครับเป็นยำปู อันนี้ก็ของสำหรับหลอกเล็กน้อยครับ ของหลอกเล็กน้อย ดูอะไรครับเนื้อวากิวเหรอ อ๋อ <coughs> อันนี้เป็นน้ำจิ้มครับ เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มต่างๆว่าเราจะเลือกสรรเอาแบบไหนอันนี้เป็นของซีฟู้ดแล้วก็เป็นกระเทียมมีพริกสดถ้าใครชอบเผ็ดๆหน่อย ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก โซนเนื้อครับผมโซนเนื้อต่างๆ โซนเนื้อต่างๆ อ่ะ อันนี้ด้วยเหรออันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้อันนี้ บิบบาร์
ครับจัดสองถาดเลยครับ จัดสองถาดเลยสองถาด
มันซ่อนกันได้ซ่อนกันได้
ไอ้นี่ถ่ายเนี่ยสองถาดเลยครับ
นี่จัดสองถาดเลยครับอันนี้เป็นเนี่ย ครับ ก็นี่แหละครับแค่นี้ครับอันนี้เป็นเวทีดนตรีแต่เขายังไม่เล่นหรอกครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะมีเล่นอะไรหรือเปล่าวันนี้เป็นวันธรรมดาครับ ก็คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะหน่อยนึง จ้ะ <coughs> เป็นหัวละ299 บาทครับรับ คนที่140สูง140ขึ้นไปครับ ถ้าเป็นพวกร้อย ปลาแซลมอนเนาะ กำลังย่างครับ นี่ใส่ตรงนี้ชิ้นหนึ่งครับ รู้สึกว่ามันจะอร่อย อันนี้ ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ ปลาแซลมอนย่าง ต้องเอาไปทีละน้อยๆกินทีละน้อยๆครับมดก็มาเอาใหม่อีกเพราะว่าไม่งั้นจะโดนปั๊บครับ นี่เขาก็ตักนี่กุ้งสดๆนะครับ ตายบุญก็มี ตอนนี้ก็พาลูกพาหลานพา เล็กน้อยครับมากิน
ถ่ายสาวๆด้วยสาวๆถ่ายรูป
สาวเนี่ย อ๋อนี่สาวเชียร์เบียร์
นี่เนื้อวากิว
นี่ครับอันนี้เนื้อนะครับในสูตรเนื้อ
ย่างเนื้อ
กำลังย่าง
หนังมันนะ การ น้ำจิ้มใคร
อันนี้คาดว่าเขาจะกินหมดร้านเลยเขาบอกครับ เพราะว่าวันนี้เขาจะไม่กินข้าวทั้งวัน อันนี้ปูของใครเนาะเนี่ยหอยใหญ่ไหม โอ้ครับ อันนี้ปูยำของใครเนี่ย
กินแล้ว
เลยจริงเหรอ
ไม่รู้ใครกิน
ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเป็นลูกเจ้าเนี่ย
เนื้อโคขุนพลยางคำแล้วเหรอ วากิวเนี่ย อย่าเถียงกันลูกกินไม่หมดเดี๋ยวลุงจัดการลุงเป็นเทศบาล ลุงเกียร์ วันนี้เราจะงดกินผักไม่กินผักนะครับ
ครับผม
เราจะเน้นเนื้อเน้นกุ้งเน้น
เน้นเนื้ออย่างเดียวเนาะวันนี้
ครับปกติผมกินเนื้อย่างผมจะต้องกินผัก
<laughs>
ผมจะเน้นผักบุฟเฟ่ผัก
ใช่
แต่วันนี้ของดผักสักวัน
ครับผม
ครับต้อง
ไม่กินผักนะวันนี้ไม่กินผักนะ
เรา วันนี้จะงดผัก
<laughs> ถ้ามาเนี่ยถ้ามาเต็มตัวนี่เป็นยังไง อันนี้ไม่อยากมานะไม่กินผักนะ
ปกติผมต้อง บุฟเฟ่ผักสมโชคครับแต่วันนี้เราขอเน้นเนื้อเน้นอาหารทะเลครับ
<laughs> อ่า
ให้คุ้ม300 299
<laughs> 299นะ อันนี้ปูเด้อครับปู โอ้ <laughs> มันก็กินกันไม่ได้สักเท่าไหร่หรอกดูท่าทางเลย <laughs> ครับผมได้เลยจ้า อ่านี่ยังไงเป็นแบบนี้แหละครับ
ร้านนี้ขาดอยู่อย่างเดียวนะครับ
ครับ
ซอยจุ
ซอยจู้เนาะ เดี๋ยวจะต้องแนะนำเขาเนาะ
ผมต้อง
บอกว่าให้
แนะนำไอเดียคือ
หาขาหมูหาขางัวมาแขวนไว้
เอาขาวัว แขวนไว้ขาหนึ่ง
แล้วก็เคี่ย
ปาด
เออแล้วก็บี
ทำน้ำจิ้มเอง
เออบี ซอย
ปาดซอยจุ
พัก ซอยนั่นไว้เนาะ
ครับถ้ามีซอยจุเนี่ยโอ้อย่างนี้เลยครับ
อืม
เหล้าขาวก็มีครับรวงข้าวซิลเวอร์กินก็ซอยจุสุดยอดแล้ว
<laughs> กินก็ซอยจู้เลย เดี๋ยวต้องแนะนำเจ้าของร้านกันนะครับวันนี้
ครับ
เพราะว่าต้องแนะนำเจ้าของร้านเขาถ้าจะมีเหล้าขาวขายต้องหาขางัวมาแขวนไว้ให้ด้วยนะครับ ซอยจุไง
หางวัวปาด
นั่นเนี่ยมันไม่เข้ากันนี่นะไม่เข้ากันหรอก
เข่าก็ลงเข่านะลงเข่าซุปเปอร์
นั่นไม่เข้ากัน <laughs> ต้องมีขางัว
ถ่ายคนสวยนะครับถ่ายคนสวยนะ
คนสวย
สวยไหมน่ะ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ลูกอีสานหลานยาโมตู่ชัตเตอร์ Channel ครับผม กดดูใน YouTube เลย
กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับตู่ชัตเตอร์ Channel เด้อเป็นกำลังใจให้นะจ้าจ้าจ้า
จ้า
อันนี้อะไรครับเนี่ย
โอ้ยอันนี้เป็ดย่างเป็ดย่าง
โอ้อันนี้เป็ดย่างสวรรค์เนาะ
เป็ดย่างเป็ดเลิศรส
เป็ดเลือดรสครับ
เป็ดย่างอร่อยอร่อย
ลองชิมดูครับชิมดูหน่อยชิมดูหน่อย
เดี๋ยวลองก่อนนะครับสักชิ้นหนึ่ง
เป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยครับ
โอ้โห
ต้องกินแล้วขิงดอง
นั่นน่ะนี่การันตีด้วยหม่อมออสนะเนี่ย
อันนี้สุกยัง
สุกแล้วสุกแล้ว อะไร
อร่อย
ยัง
อร่อยไหม
อร่อยเยอะแซลมอน
จิ้มต่อจิ้มเนี่ย
กินมันเต็ม
เนื้อปลาแซลมอนย่าง
แซลมอน
มันไม่ดิบหรอกครับเพราะว่าเขา
เขาย่างมาแล้ว
มัก เขาย่างกระเทียมพริกไทย
เรามักกระเทียมพริกไทยย่าง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงรสชาติ
มัน
อ๋อ
กูให้เนี่ยนี่นะไปหา แต่ที่ยาแก้แพ้ป่ะ พันอะไร
นี่ไงยาเฮ้ยเนี่ยร้านหมอ
ไม่รู้กินหาอะไรแพ้
ตายแล้วมึง ไม่คุ้มค่าแล้วบอกไปก่อน
เออไอตัวของที่อยู่ไกลนั่นน่ะมัน
บอเราแล้วแต่เราจะเอา
ไปหมด โอ้ยนี่ด้วยเขาบอกว่ามึงกินยังไงจะได้ของแน่กูจำได้ละ
แต่เราไม่ต้องเอามาเยอะ
กินหมดแล้ว เราจานไปใส่ใช่ไหม อันนี้กลับให้แล้วเนี่ย
เขามีจานอยู่แล้ว
เขามีจานให้
กินให้หมดเด้อน่ะขาเขือ
ลูกแกนั่นแหละ
นั่นเด้บอฉันไม่ได้นั่นหรอก หักขาดูดเลย
กินยังอ่ะ
มันกินแล้วมันกินแต่ใส่ใน
ไม่เป็นไรเรามันเหลือเปลือกมันเหลือกระดอง
ปูไม่มีเอาไหนว่าจะลองกินแบบดิบๆไง
ไม่มีดิบไม่มี
มันดิบไม่มีอันนี้มันหมักมาแล้ว
มักใส่พริกไทยใส่อะไรมาแล้ว
เขาหมักพริกไทยหมักซอสมาแล้ว
โอ้ยคันจมูก
ก็เดินไปซื้อซะ
โอ้แมว คืออะไร
ยาแก้แพ้ รอพี่นัทมั้งพี่นัทเคลียร์บัญชีอยู่ ไม่ได้ยินเสียงสายชนแล้ววันนี้
สายชนกำลังอยู่ใน
กำลังเมามันอยู่
มันจะทำให้ลมเข้าท้องทำให้เราเจ็บเร็ว
บอกว่าอย่าพูดเดี๋ยวแกหันกล้องมาทางนี้
แล้วมาเพื่อสิ่งนี้สามชั้น
ลุงตู่หลานแม่ขาย
เดี๋ยวกูแชร์ไปทั่วประเทศทั่วโลก
อันนี้ไวน์แช่ถัง
วายแท้เลยนะ
แช่ในถังเย็น
ครับครับ
หันนี้แล้ว
เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลือง ให้รู้แต่ปาก โอ้นี่น้ำชาน้ำชา
ชา
กินหมดแล้ว
น้ำเก๊กฮวยครับ
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย ลุงกินไหมเนี่ย เป็ดเนี่ยลองดูลองดู เป็ด
มันต้องกินกันนี่ด้วยเนาะ
ต้องกินก็ขิงดองให้อร่อย
โอ้จะกินอะไรอีก
เป็นไงครับเป็นไง
อืม
ขอถ่ายไหม
ครับแต่ว่ามันไม่เข้ากันนะครับกับอาหารซีฟู้ด
อันนี้เรา
อืม
ทดลองครับทดลอง
เอามาชิมเฉยๆไหม
เราต้องกินให้ครบทุกอย่างมาแล้วครับ
อืม
ต้องลองให้ครบทุกอย่าง
ตอนนี้ขิงครับนี่
แม่ก็ออกมา เนี่ย เนี่ย
เชฟหนังเลยนะ
ทำไมย่างแล้วมันเป็นสีน้ำแข็งป่ะ น่ะถังเด็กน้อยอะมันไม่มีน้ำแข็ง
ครับก็ สำหรับวันนี้ก็ อิ่มหนำสำราญนะครับผม ที่ร้านป๋าโก้หมูกระทะซีฟู้ดครับอยู่แถว หัวทะเล วันนี้ก็เช็คบิลเรียบร้อยแล้วครับก็จะกลับบ้านนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่นี้แล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไปด้วยเด้อครับผมตู่ชัตเตอร์ Channel ครับผม ลูกอีสานหลานย่าโม ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับใครอยากมากินก็มากินนะครับหัวละ299 บาท ครับ วันนี้ก็กินหมดไปหลายเหมือนกันแล้วครับผม เพราะว่ามาประมาณ10 กว่าคนครับ ก็ อิ่มหนำสำราญครับ คนเยอะครับคนเยอะอยู่ช่วงนี้ครับ แต่ก็ไม่เต็มครับเพราะว่ามันไม่ใช่วันหยุด ก็ได้พอสมควรแล้วครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม มีโอกาสก็จะทำคลิปนะครับให้ดูกันเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ